นี่นะคะเราก็ใส่ชูชีพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นกัน เล่นเอาอันที่ไหวนะ อันที่ไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่น ใช่ไหมคะคุณมาเจ
เราเล่นอะไรอยู่ก่อน
ชมหน้าคนว่ายน้ำไม่เป็น ชมหน้าคนว่ายน้ำไม่เป็น มึงดูอีโบดิ
มึงกูจะลงอันนั้นยังไง
เออไปก่อนไปก่อน
กูจะแบบมึงอย่าเพิ่งไปกูไปก่อน
ตอนนี้นะคะก็กำลังรอเพื่อนที่งอแงอยู่ เพื่อนที่งอแงก็ไม่ไปแล้วทีเอาขาลง มึงกูว่าให้อีโบไปก่อนคนแรกภาระทีม ภาระทีมมาก เอาเร็วค่ะ เพื่อนข้างหลังรอ เฮ้ย เฮ้ย มึงดีๆ เดี๋ยวกูล่วงแน่เลยกูอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ย ไอ้บอย เดี๋ยวกูขึ้นฝั่งได้นะมึง มีชูชีพไหมเนาะ กูว่ากูเหนื่อยเพราะหัวเราะแม่งนี่แหละ
เหยียบเลย
ไอ้บอย มึงไอ้บอยมาแล้วมึงไอ้บอยมาแล้ว ไอ้บอย อันนี้แม่งเหยียบไม่ดีเลยอ่ะ อย่าเพิ่งขึ้นแม่งขึ้นลำบากไปไม่ได้ เราต้องไปตรงนู้นนะคะ
เอาแล้วครับหมูกุ๊กหมูกุ๊ก ตกไม่ตกตกไม่ตกตกไม่ตกตก
อย่าดูถูกกูดิ ถ่ายให้ เร็วดิ
ไปไหน
ไรเดอร์ สไลเดอร์ลงไปเอาไอ้บอยไปโผล่นู่นแล้ว
ต้องสไลด์หนู
เอาไป ได้โดนหน้ากันสักทีนึงอะไอ้สัตว์ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้วนะคะ ขึ้นเถอะ ล้างตัวล้างตัว ปิดแล้วหมดเล่นเพราะว่าเราลงมาเล่น ปิดจริง เพราะว่าเราลงมาเล่นกันก็ประมาณ ห้าโมงได้แล้วว่าแล้วกว่าจะผ่านแต่ละด่าน นี่เราคือชูชีพเรียบร้อย นะ กลับไปขึ้นที่พักกัน นี่ตอนนี้ก็คือปิดเป๊ะเลยหกโมง อดเล่นนะจ๊ะสไลเดอร์ อันนี้นะคะคือหกโมงเย็นเขาก็จะปล่อยลมเลย ไม่ให้เล่นเลย เพราะกันว่าเดี๋ยวจะมีคนแอบขึ้นไปเล่นนะคะ นี่จุดปล่อยลมเขาอยู่ตรงนี้นะ อ่าอันนี้นะคะ รีวิวนี้จะเป็นการดูปล่อยลมสไลเดอร์ นี่นะคะ คุ้มมาก เหนื่อยเล่นแป๊บเดียวเหนื่อยเล่นไม่กี่ฐานหรอก เล่นไม่ครบฐานด้วยโคตรเหนื่อยเลยชั่วโมง ใช่ใช่ นี่นะคะสไลเดอร์สูงๆที่เราเห็นตอนนี้ก็ปล่อยลมเรียบร้อยแล้วค่ะ เหนื่อยไหมคะเพื่อนๆ ไหวไหมคะ ยกมือค่ะ ยกมือว่าไหว